สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนก็สิมาวิถีบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ชีวิตชาวสวนอยู่บ้านๆค่ะมื้อนี้จะทำลาบเนื้อเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ เบิ่งเนื้อดูค่ะสวยๆค่ะพ่อบ้านไปซื้อเนื้อมา เนื้องามๆค่ะ เนื้อมาจาก เขียงใหม่ๆนะคะ สวยงามนะคะ ตอนนี้เนื้อก็ราคาประมาณโลละ128 บาทนะคะเนาะ มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดลาบเนื้อนะ พี่น้องมากินลาบเนื้อนำกันเด้อจ้า เนื้อสวยๆงามๆค่ะ เบิ่งดูค่ะ น่ากินบ่ค่ะ สำหรับผู้ใดชอบกินก้อยหรือว่าจุก็สุดยอดเลยนะคะเนาะ แต่นี่แม่ติ๋มก็คือ เฮ็ดลาบสุกนะคะ ตอนนี้ก็ ลาบกันแล้วเนาะค่ะเนาะเอามาจัดการ เนื้อสวยๆลาบจุแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เนื้องามๆใหม่ๆสดๆค่ะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะเนาะ เอามาโลดบ่เป็นหยังแต่ว่าบ่มีอันนี้
อ๋อมันก็มีตัวนะ
อันนี้บ่เป็นอันนี้ได้ มาจ้ามาค่ะมากินนำกันจ้า
มันมีอันนี้ยังไงนะเป็นอยู่
เฮ็ดเนื้อพร้อมก็แก้ไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่ติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะเนาะมากินกับลาบค่ะ ใส่ข้าว
เห็นแต่ลูกคุดสาครมา หมองขาเนื้อพอดีหมองขายเนื้อ จอดรถมาเลยหวัดดีข้อย
อืมบ่นั่นจ้ะ
เอาเนื้อ
หน้าตาดีด้วยนะ
มันก็ดำๆคือพอน้อยๆเนาะ
จำนั้นคือ
เอาเนื้อไป ลาบอยู่ครับว่าซั่น
เออ
ก็เลยว่า ขาเนื้ออยู่จุดใดอะว่าขาอยู่หม้องนี้
เอ้ บ้านเมีย
อันเมีย
เอาค่ะ ใส่ข้าวนะคะเพื่อนๆ ใส่ข้าวกินกับ ลาบนะคะเนื้อสดๆก็เป็นตลาดเนาะ เดี๋ยวแม่ติ๋มใส่ข้าวนะคะ เตรียมจะว่าจะกินกับ ลาบ ใส่ข้าวนะคะเพื่อนๆจ้าใส่ข้าว วิธีบ้านๆเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะ เฮ็ดกินแบบบ้านๆนะคะนึ่งข้าวเหนียวหลายๆนะคะนึ่ง ใส่ติบไว้กินตอนเช้านะคะตอนเที่ยงอีกเนาะเนาะตอนเที่ยงก็ได้กินอีก บ้านเฮามันก็บ่ต้องไปซื้อข้าวกินเทื่อละ นั่นเฮานึ่งกินเองเนาะค่ะนึ่งกินเองค่ะ บ้านสวนแม่ติ๋มก็มื้อนี้ก็ บ่ได้กรีดยางเนาะค่ะพักยาง ก็ได้พักผ่อนนะคะเนาะพักผ่อนแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทำกับข้าวกินแบบใช้เวลา ปกติแล้วก็สิเฮ็ดแบบรวดเร็วนะคะต้องทำงานมื้อนี้ก็ต้องได้ไปซื้อเนื้อมาเฮ็ดกินนะคะเราซื้อเนื้อนะคะปลูกผักเราก็ปลูกกินเองนะคะเนาะเบิ่งผักเบิ่งผักแม่ติ๋มดูค่ะผักสวยๆนะคะปลูกกินเองค่ะผักกาดผักกาดหินนี่ปลูกกินเองหมดนะคะ
เขามีงานอหย่างอยู่
ข้าวใหม่นะคะเนาะ
งาน
ข้าวใหม่งามๆหอมๆค่ะ
ประ จำบ้านลูกยายแสง
เด้
งานหลังน้อยๆที่เป็นผู้
ข้าวใหม่สวยๆนะคะ
งานสงกรานต์
ข้าวเหนียวข้าวใหม่อ่อนๆนะคะแม่ติ๋มก็ส่ายข้าวนะคะก้อนบักใหญ่ค่ะหนึ่งหวดบักใหญ่นะคะเนาะคนอีสานเรากินข้าวเหนียวเป็นหลักนะคะใส่ติ๊บเลยค่ะเราก็จะใส่ติ๊บนะคะแล้วก็เอาออกเสร็จเรียบร้อยข้าวเราก็จะได้เต็มติ๊บเรียบร้อยค่ะกินก้อยแซ่บๆนะคะเนาะผู้มักซื้อก็สุดยอดนะคะผักแม่ติ๋มก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะผักที่เก็บเอานะคะเก็บเอาอยู่ที่เราปลูกไว้เนาะค่ะหน้านี้เป็นหน้าหนาวนะคะผักเราก็เก็บกินนำรั้วนำสวนเนาะค่ะเราเฮ็ดเอาปลูกเอานะคะเนาะต่อไปก็เนื้อนะคะทำลาบนะคะนี่เข้ากันดีปานหยังล่ะค่ะเพื่อนๆเราจะเฮ็ดลาบเนื้อกินกันเนาะ
กำลังจะไปเก็บหอมกำลังเก็บใบมะกรูดไข่
เดี๋ยวแม่ติ๋มสิพาไปเก็บใบมะกรูดเนาะค่ะ
อีเลือดอิหยังนะครับ
ตอนนี้เราจะพักอีกใบมะกรูดเราก็ปลูกเองเด้อค่ะเนาะหลังจากให้พ่อบ้านเฮ็ดลาบไว้แม่ติ๋มก็สิพามาเก็บใบมะกรูดพุ่นน่ะจ้ะต้นมะกรูดต้นบักใหญ่เลยกินตลอดปีตลอดชาติก็คงสิบ่หมดดอกค่ะถ้าอยากได้ก็ให้เพิ่นมาเก็บเอานะคะใบมะกรูดหลายค่ะ มันสูงขึ้นเรื่อยๆมีแต่ใบใหญ่ๆใบมะกรูดใบใหญ่ๆเลยนะคะเพิ่นฉีดน้ำหดฉีดน้ำหดนะคะใบมะกรูดเบิ่งพี่น้องใบใหญ่คักเนาะ ใบใหญ่ๆเลย ใส่ก้อยใส่ลาบมันเข้ากันนี่ค่ะ ใบใหญ่บักจ้า โอ้น้ำกระเด็นใส่ ก็เก็บไปเฉพาะที่จะเฮ็ดกินแล้วค่ะเนาะบ่ได้เก็บไปหลายเก็บไปหลายเราก็บ่ได้ใช้นะคะเรามีต้นมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเก็บผักกาดหินอีกจักหน่อยค่ะ ผักกาดหินนะคะเขาเอิ้นผักกาดหิน เอาหนานใดดีเอาหนานนี่เนาะ มีหลายเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้หอมป้อมนะคะเราก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วมันก็หัวกระปุกมาอีก อันนี้ผักกาดหิน ผักกาดหินเนาะค่ะเนาะ ผักอีตูก็กำลังเกิด เดี๋ยวแม่ติ๋มสิพาเก็บไปกินกับลาบเนาะค่ะเนาะนี่เราเก็บเราก็เด็ดไปเลย เด็ดเอาเลย วิธีไทบ้านชาวบ้านนะคะปลูกเองกินเองไม่ต้องซื้อแล้วค่ะเนาะไม่ต้องซื้อ เรามีสวน มีพื้นที่ในการเฮ็ด ผักสดนะคะที่สำคัญไร้สารนะคะปลอดสารพิษนะคะกินแบบบ่ต้องได้คิดยาก กินแบบบ่ต้อง ระวังหยังทั้งสิ้นนะคะกินเยอะๆเลยผักใบเขียว ประโยชน์มากมายเลยค่ะ ผักกาดหินน่ะเขาเอิ้นผักกาดหินนะคะเนาะเฮาบ่ได้กินส้มดอกเฮากินต้นซ้ำนี่แหละค่ะ กินกับป่นกับลาบนี่เข้ากันดีมันยังค่ะเพื่อนๆ นี่คือ วิถีชีวิตบ้านๆนะคะของแม่ติ๋มบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ ปลูกเองกินเองบ่ได้ซื้อแต่ว่ากล้วยหอมทองก็ปลูกเองนะคะกินเองเลย มีหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะเฮาก็เก็บไปเฉพาะเฮาสิกินนะคะมันกินบ่เบิดค่ะปลูกไปแต่เฮาก็ กินนี่ทุกวันนะคะตอนนี้ก็คือผักอีตูเนาะค่ะเนาะ ผักอีตูกำลังงาม แล้วเฮาก็มันงามแล้วเฮาก็เอาไป เก็บเฉพาะที่จะกิน เพราะว่าซุมหนึ่งเก็บไปแล้ว พืชผักสวนครัวเราก็มีนะคะ บรรยากาศยามเช้าอากาศเย็นค่ะหนาวเย็น พ่อบ้านก็ฟักลาบปกๆไว้นะคะแม่ติ๋มก็มาเก็บผักมากินกับนะคะผักสะเดาเพิ่นก็เก็บเรียบร้อยนะคะ ผักแม่ติ๋มก็มีหลายหม่องนะคะเฮาปลูกไว้ใส่กระถางไว้ ปลูกใส่กระถางไว้ มาเป็นเพื่อนพอได้กินนะคะสองคนก็อยู่กันจังซี่แหละค่ะนี่ มันก็โตขึ้นแล้วนะคะเห็นบ่ค่ะ ปลูกใส่กระถาง งามบ่จ้า พอได้กินได้แก้ขัดไปนะคะเนาะ ดอกแคดอกอะไรก็เต็มเลยนะคะ ดอกแคใบยานางปลูกเมิดค่ะ เราอยู่บ้านสวนเราก็ปลูกนะคะ เรามีสวนยาง กรีดยางนะคะมื้อนี้เราปลูกผักนะคะ วิถีชาวบ้านบ้านๆ ผักกระเดาเก็บมาแล้วนะคะผักกระเดาเก็บ มาแล้วเก็บมาแล้ว แล้วก็จะไปล้างนะคะ นี่ไงคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะ กล้วยหอมทองค่ะ
ยอดขานี่บ่
เก็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะกล้วยหอมทอง
ยอดขา
ถ้าเอาไปบ่มแล้วค่ะเนาะ พอได้กินนี่ค่ะกล้วยหอมทองพันธุ์สวยงามพันธุ์แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ คืออยู่บ้านสวนกับบ่อึดอยู่อึดกินนะครับมีกินเรื่อยๆเนาะค่ะ มะนาวก็ปลูกเต็มต้นเลยอันนี้ก็กล้วยหอมนะคะเนาะ กล้วยหอมทองอร่อยมากค่ะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพอกันไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มนำได้ด้วยจ้า ขอบคุณและสวัสดีนะคะ แม่ติ๋มบ้านสวนค่ะ